ฝากไว้นะ ซิกจะเปลี่ยนติดตัวตอนไปรบด้วย
บัดนี้วันที่ ห้า เดือน หก ปี หกแปด เป็นวันที่ สามสิบหก ที่ข้าพเจ้านางสาวสรพร ยังสุวรรณ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ตุยัง คุณิพุทโธ คุเนหิ หรมาโทธานิ ปารมีหิ จทิสติ ยาวะชีวัง อะระหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คโต ปูเชมิ รัตนตยัง ธัมมัง จารามิ สัทธินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมตาจักรวาเลสุ อัตตาสักขันตุเทวตา สัทธาธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสังฆโมคทัง สักเคกเมจรุเป สริเรคเต จันทลิเข วิมาเนทีเประเต จักเมตรุวะคันเอเคหะมหุติเกเต ภูมาจยันตุเทวาชลาวิราสเมยขันธานาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวจนังสาธเมสุนันตุธรรมนัสสนกโรอยัมภทันตาธรรมนัสสนกโรอยัมภทันตาธรรมนัสสนกโรอยัมภทันตา บทที่สี่ บทสวดปณฑมนการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปะทะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรยังอายังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจเวเชนะโสทิเมโหตุสัพทา นัตถิเมสรยังอานังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจเวเชนะโสทิเมโหตุสัพทา นัตถิเมสรยังอายังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจเวเชนะโสทิเมโหตุสัพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรณปมาณคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสาเวสิสีละจจิตัง ธัมมังรัตนเมทเมรัตนภูตะวิสุวิสาลัง สังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีละทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนวหัง สัมมาสัมโมสริวัสุสเตสุภูตัง อัญโยยายุตะคุณานุวปัสสมวันตัง อสุมิอยัมหิปิตาเทวะยถาติทันเต เอกังวินาตติกเลตมะภเวนะ โลกิจิกทาจิอจิเลน จะปาและภูตังคัมภีรยานิยสัญญาอตินกุสัทธังหุญญูปชิตเมหิ ปิญชยุปังโลกัมหิเกหิจิปาจุภาละนิยัง เกสัจจิหิสุวิธิตังคุณาและตยะ นาเมหิเยวะปนะชยตยะ วิสุอิสิสัมปิสมุปสตังมนสิสุปาสถานัง ปุญญานิธานิการตาสมุตตมะปุญญาภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขะสรนังพัตนัง ปูชาระเหสุปรมังอปูปูชิโนเชยัง นิพพานิสัจฉกิริยายุปานิสยทัง ธัมมากิเลมโสมสิทธิยาจะ สาธุอัฏฐสะคุเลหุปาเสวนียัง ปาเปหิจาปิลัสนังคเมนิเมวะตัสสะ มา หิตังติลัสนังสรนังตัมหะ นัตถุนินวังคณะเนสุสมานา ปูเชมะจาปิสัสตังสุปฏิสัจจิตาสถานุปาจริยาสถารตาจะปุญญนะสถาสุ กะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะเสสะสัทธาปิสุวติ โยเจทะธรรมวิยาจันปิปมาณภูโตโลกุตลาภิสมโยนิยโตสุโพธังตัสโสนิตยะยะยะอายามิโหตุวัสุตเยปริจิโตสุภาริกาโล บทที่แปดบทนมการสิทธิคาถาโยจักุมาโมหมราปะโทสามังวพุตโตสุขโตมิมุตโตมาลเสนาปสาวินโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกสานาถจาวินยากสะตันเตชะสเตเสโหตุสัพพันตรยาจตุเยตตุธัมโมชโยวิยะตัสสะสตุตัสเสสิโลกสะวิมุสมัคขังนิยานิโกธรรมะสะภาลีสตวโหสันติกโลสุจินโนธัมมวรันตังศิรสานามามิโมหปปลาทังอุปราสาจาหังนันเตชะสาติเสสิโหตุสัพพันตรยาจัสเมตุสัทธาธรรมเสนาสุขโตนุโยโคโลกสะปปูกิเลสเตจาสันโตสยังวิยโกชโยจะ สวากขาตัสสะธัมมังวิหิตังกโรติสังฆังวรันตังเสสานามามิพุทธานุพุทธังสีมาเลสิติงนันเตชะสาเตชะสิโหตุสัพพันตรยาสัพเมนตุบทที่เก้าบทสวดนะโมอัฏฐคถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุปราธรรมัสสะสวากขาตัสสะจวัตติทะนะโมสังสาปิวิสุทธิสารหิติโนนะโมโอปาตายะสารสะรัตนยสะสาธุกังนะโมโอมาการิตัสสะตัสสะวสุเสยปินะโมกาลภาเวนะวิชาขันตุพุทธวะนะโมกรุณาภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลสะเตชนะมุหิมิหิติโหมิเทตวา บทที่สิบบทมหสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิสุสุสมิงมหาวเนมหตะภิกขุสังเหนะสัทธิงปจมัตเตหิภิกขุสติหิสเพวะอรหันติหิสังหหิจานุธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปตาโหติภควันตังสสนายะภิกขุสังฆจะอรโคจตุนังสุทายิกานังเทวนังอิทธาโหสิอยังภโขภควาสเกสุวิหารติกปิวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเหนะสัทธิงปจมัตเตหิภิกขุสติหิสเพวะอรหันติหิสังหหิจารุธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปตาโหติภควันตังสสนายะภิกขุสังฆจะยานุนามยาปิเนนะภควาเตนุปสกปยมะอุปมุสังกตวาภควันโตสันติเกปัญเจกสาปิสยมติอรโคตาเทวตาสยปิมาลาภวาปุริสสมันทิตังวะพระสังปสาระยะภาษาติตังวะภาษาสมิเชยะเอวเมวะวะเทเสสุเทวสุอาหารละหิตาภควันโตปุระโตปุระหังสุ อรโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเตทวาเอกมันตังอันทังสุเอกมันตังทิฏฐโขเอกตวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภสิมหาสมิยุปวสมิงเทวกยาสมณคตาอาคัมตัมหาอิมังธรรมสมยังทกิตายวะอปัจจินสคติอรโขอปลาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถังอภสิตระภิกขุสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุมกังสุสาราหิวะเนตานิคะอิสยานิอคันติปันทิตติ อรโขอปลาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถังสิเชตวาชีลังเชตวาปริคังอินทคีลังโอจัตตมะเมชาเตจารันติสุวิมลาจักขุมตาสุสนา สุสนคติอรโขอปลาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถังสิเยเกจิพุทธังนคตเสนะเตขมิสติอปยภูมิปยหามานุสังเฮหังเทวกยังภวิสติติอรโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสสุโลกาตุสุเทวตาสันนิมิตาโหติอัตตาคตนังสสันนายาภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขุเอเหสุอติมตนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปติพระตนังเอตปะละมะเววะเทวตาสันนิปตาอเหสุงยสยาปิไมหังอรหันติหิเยปิเตภิกขเวอภิสันติอัตตามคตนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปติปตนังเอตปะละมะเววะเทวตาสันนิปตาภวิสันติสยาปิไมหังอรหันติหิอจิกิสมิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทหิสมิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนัทาสาธุกังมนสิกโรธาภวิสมิติเอวันพัตเตติโขภิกขุภวันโตปัจจโสสุงเอตภควาเอตทวจะ สิโลกามนุกัสมิยถาภูนาหาสตาเยสิเตกิติปรังวหายตาสมหิตาพุตุสิวหาสาลีนาโลมหังสัมพุโนโอตามนัสสาพุทธาเวนะปัสสันนาเวลาพิญโยปจเสเตนะตวาวเนกปิลวัสเวตโตอมันตยิทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกยาอภิกันตาเตวิชานาถาภิโคเตอจัปปมะกะลงสุทาวุธาสัสนังเตสปะละหุยานังอามุสสัสนังอาเปเกสตามะตะคุงสหสังสหัตตะลิงสตังเอเกสหัสนังอามุสสหมัสคุงอาเปเกสตมะตะคุงที่พาทุทาอหุงตัญจากสัพพังอภิยาววกิตนะจักขุมาตโตอมันตยิทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกยาอภิกันตาเตวิชานาถาภิโคโยหังกิตยิสมิคิลาหิอนุปุสโพตาหาสาวยขาภุมากาปิลวัฏวะอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสัสโนมุทัมนาภิกมุงภิกนังสมิติวนังทหาสาหิมวตายขานานาตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสัสโนมุทัมนาภิกมุงภิกนังสมิติวนัง สาตาคิรติหิสสายราขานานาตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสัสโนมุทัมนาภิกมุงภิกนังสมิติวนังอิเจเตโรสหสายขานานาตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสัสโนมุทัมนามาภิกมุงภิกนังสมิติวนังเวสามิตาปัจจสตายนาขานาตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสัสโนมุทัมนาภิกมุงภิกนังสมิติวนังภูมิโลราชาคาหิโกเวปุสเวสนังพิญโยนังสหสังนาขานังปรุปสติภูมิโลราชาคาหิโกโสปะคัสมิติวนังปุณมณิสังราชาราปโถปัสสติคันธามนังอธิปติมหาราชยาสิโสพุตตาตสะพะโวอินทมนามาสาระอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสัสโนมุทัมนาอภิกมุงภิกนังสมิติวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุณปโถปัสสตินะคุมคนังอธิปติมหาราชายาสิโสพุตตาตสะพะโวอินทมนามาสสลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะโตยัสสิโนมุทามนะอภิกมุงภิกุนังสมิติวนังปชิงมันทิสังราชาวินุปโคปสัสสตินาคณะอธิปติมหาราชยเสโสพุทธตัสสะพะโวอินทมนามหาสัพละอิทิมันโตชุติมันโตวันนะโตยัสสิโนมุทามนะอภิกมุงภิกุนังสมิติวนังอุราทิสังราชากุเวโรปสัสสตินาคานังอธิปติมหาราชยเสสิโสพุทธตัสสะพะโวอินทมนามหาสัพละอิทิมันโตชุติมันโตวันนะโตยัสสิโนมุทามนะอภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง ปุมาทิสังราตโถทักขิเนนะวิรุฬหโกปชิมินาวิรุปโขกุเวโรตรังทิสังจันตาโลเตมหานาชาสมันตาจตุโรทิสาทัสสมนาอังทังสุวเนกปิโลทเวเตสังมโยทาสาอาคูให้กันทามายากูเวนทุเวเวนทุวิทูจัจุโยสหะจันทโนกามเสโถจากกินุมุทุนิมุทุจะตนะโทโอปมโยจะเทวสุโตสมันตริจิตเสโนนคันธโพนโรชโกนโรสุโป อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลุสุริวัจสาเอเตเตเนจรชโนคาถาคราชพิมุทามนาอภิกามุงภิกุนังสมิติวนังอาถาคุสหพุนาคาเวสหตัจกะกัมพลตลาอาคูปยคาสหยพิติยมุนาราถาจะอาคูนาคารยสสิโนเอรวโนมหานาโคสัพพะคมสมิติวนังเยนะคาราชสหสารหติงทิพาทิชาภสีวิหุจักขุวิสหเตโนราชปชาทีลาสุปนาอิติเสมามังพยันตทาราชามาสีสุปโนเขมกสิพุทโธสันหหิวจันหิเวยันตานาคาสุปนาสมกตุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาพัตโลวัตนเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลคัจฉามหาพิสมาอสุราธรรมเวกสะเวปจิติสุหิจิตะมหาราโชนมุจิสหะพระจันตาภริปุตานังสเพโนจนามกาสนังหิตวะภริเสนังพาหุพันธะปัคขมุงสุปยะยุทานิปันเตภิกุนังสมิติวนัง อาโปจะเทวีปฐวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาธนาเทวาโสโมเจสสหะเมตตากรุณากายกะอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตหสัทธกายสเพนานาโตยโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสสิโนมุทามนาอภิกมุงภิกุนังสมิติวนังเวนหูจะเทวาสหลิจะอสมาจตุเวนยมาจตุปนิสาเทวาจันทมคุปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคุปุรคิตานาคันตนิปุรคิตวาอาคูลมาหกาวสุนังวสโนเสโทสุปคาปุริหโททัสเสเตหสัทธกายสเพนานาโตยโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสัสโนมุทามนาอภิกมุงภิกุนังสมิติวนังอาหาคูสหปุชวาสมัสสิขาลวะอธิลิกาโรชาจะอุมานิวาสสิโนวรุณาสังธรรมจะอชุนาอชเนจกาสุเลลุจิลาอาคูอาคูวสเนสิโนทัสเสเตหสัทธากายสเพนานาตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสัสโนมุทามนาอภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง สมนามหาสมนามนุสามสุตมาคิทาปชุกาอาคูอาคูมโนปุสกาอาราคูละหโยเทวาเยตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตหสัทธากายสเพนานาโตยโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสสิโนมุทามนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังสุกากรุณหาอรุณาอาคูเวหสาสหโอทาคยหาปโมกขาอาคูเทวาวิจักขณังทามตาลคชาพิสกาจยสสิโนอัทยยังอาคาปชุโนยุทิสาวิยสติทัสเสเตหสัทธากายสเพนานาโตยโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสัสโนมุทามนาอภิกมุงภิกุนังสมิติวนังเขเมสตาจุตายมาอัฏฐกาลยสัสโนอมิตกาลมาสิทธาชุตินมาอสวะนิมรติโนอาคูอัฏฐคุปลนิมิตังทัสเสเตหสัทธากายสเพนานาโตยโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสัสโนมุทามนาอภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง สัสเสเตเทวาธิกายาสเพนานาติโนนวยะอาคันชุงเยจนิสสหะวะวุชามัคคิลังโอคตินมัสวังทักเขมนตลังนาคาจันทวะอัสสาสตังสุภมาปารมโตจะปุตตาเอติมิโนสหะสนาคุโมเตโสจาสุปคัสสิมิติวนังสหพัมมโลกนังมหาสัพพิลติอุปมโนชุติมันโตพิสมกโยเดสสิโสพระเสถะอิสระอาคูปัจเจกโสเตโนเตสัญจามัสโตอาคาหาลิโตปวาลิโตเตสเพอภิกินเตสินเทเทเวสภามะเกมรเสนะอภิกาสมิปัญจกสหมทิยังเอถะคันธาทะอลาพันธะลาเคนะพันธมัทุโวสมตาปรวาเรถะมโมมุจิทะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกัสหาสหนาปสีปรินาสาธมาจะสากตมะเพลวังยถาววุสกุเมโคทันนันโตสุวิสุโกตถาโสปพิวสติอสังอสังโกวสังเส ปัญจสัพพังอภิญญาววะคิตนะจักกุมาตโตอติสัทธาสวะเกสัสเน เตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชานันทภิกขุเต อาจัปปะมะกะลงสุทาวิหัสสนังวิหาริปกมุงในสามปิชยุงทเพวิชตังสังมาพยติจายสสิโนมทันติสุปุติสาวกาชเนสุตติบทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพาลานังปณินันจะเสวนาบูชาจันบุญญานังเอตัมพระมุตตมังปฏิรูปเสวโทจะปุเพอกตัญญุตาอัตตะพมาสาภินิจะเอตัมพระมุตตมังทหูสัญจะปริปัญจะวินโยสกิโตสุภาษิตาจวาจาจะเอตัมพระมุตตมังนาตาติบุทธาสานังบุญดาราสัทโถขหง อานากุลาจักรมันตาเอตัมพระมุตตมังทานันจะธรรมนิยจะอัตตนาจะสังฆโหอาทวนิกามานิเอตัมพระมุตตมังอาลติปริวะปปาวัชปานาปสัญญโมอปมโทจะอเมสุเอตัมพระมุตตมังคลาวจันิวาโตจะสันตุทีจะกานิตากะเลนะธรรมวนังเอตัมพระมุตตมัง ขันติจะโสวัจตา มานะนันจะสัพนังกะเลนะสมาทกกาเอตัมพระมุตตมังตโปจะธรรมนิยจะสัตดิทัสนะสัสนังนิพพานิสัจจกิริยาจะเอตัมละคมุตตมังพุทธจะโลกเมหิจิตังยสะกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมพระมุตตมังเอตานิสานิกตวนะสัพพะราชิริยาสัพพะพันธโสถิงสันติเตสังเกมังคละนมุตตมันติบทสวดที่สิบสองรัตนปริตยังกิจิวิตังอิติวาหุลังวาสักเกสุวารัตนังปณิตังอโนสมังอธิกถากเตนะอิทัมปิทุเพรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุอยังทาวิรคังอมตังอภิตังทัสสานาคาสกายมุนีสมาหิโตนะเตธเมนะภวจิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุ ยัมพุทธเสโทปวัสสีสุจิงสมาธินาตกลิตมหุสมาธินาเตนะสโมทวินติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุเยปุคละอัฏฐสตังปัสสตาจตาริเอตานิยุคานิโหติสักเตสักขินยาสุสัตตสวกาเอเตสุทินาธรรมาภลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุเยยุปตัตามนัสสาสัพเพนะนิกามิโนโคสามนัสมหิ เตสติปตาอัตตมนังวิเหหะรัฐาวุธานิพุติงพุทธมนาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุขีนางปุรณังนวังนัตถิสัมภวังวิราจิติตยติเกภวสมิงเตคะเนนะพิชาอวิหุสันตานิพันติทิลาจยามติโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุ บทสวดที่สิบสาม บทสวดธรรมบทหัสวรรค์ อัตตาหะเทนะเสยโยยาจายังอิตาปชา อัตตะตัสสะกุตสะนิจัง ตัสสะจาริโนเนวะเทโวจะคันนโพนะมาโลสหพัมมุนาชิตังปะหะชิตังกริยาสัพพะรูปสันนุโน บทสวดที่สิบสี่บทสวดแก่ปุตตรนสูตรภาสิมตังเอเตนะภควันตาชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาพุทธเทนะเอถะตุมเหมาอนุสาเวนะปรัมปรามากิติกิริยามาปฏิสัมภาคเตนะมาค ตะกะเหตตุมา นายะเคหะนะมาอากาปริวัตเกนะมานิทานิสันตาติยามาสัพพะลุตาติยามา สัมมโนโลคยุ ยถาตุมเหอตตนาวะชนยถาอิเมธรรมากุศลอิเมสมาภาวัญชาอิเมธรรมาวิญญูรคหิตาอิเมธรรมาสมันตาสมัหินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัฏฐตุมเหวชายถะ ยถาตุมเหอตนาวะ ชานยถะอิเมธรรมากุศลอิเมธรรมาสวัญชาอิเมธรรมาปิญญูปัสสตาอิเมธรรมาสมันตาสมัหินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัฏฐตุมเหอุปสายะวิหารถติ บทสวดที่สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตปมายุงชลุปนิตสะนาสันตนะเอตังพยังมรเนเปขมโนปุญญานิกริยานิสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตปมายังชลุปนิตสะสันติตนาเอตังพยังมรเนเปขมโนโลกามิสังปัสเหสติเปโขโยทสะกเยนะสักขยโมวจายะอุทะเตจสะตังสตะเปตสะสุขยะโหติยังชีวมโนปโรติจิงนังธัมโมหเวรคันติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนธรรมวหติเอสานิสังโฆธัมเมสุจินเนนาคทุติงขฉันติธรรมจารีสเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพันติทุกเขเอสะมะโคสุวิทยาสัพพะสังขาราทุกขาชติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพันติทุกเขเอสะมะโคสุวิทยาสัพพะธัมมาอนัตตติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพันติทุกเขเอสะมะโคสุวิทยา บทสวดที่สิบหกบทสวดปฏิฆาชดกอัฏฐปัญหาเมเกทุติยังอหุตติกา เอถะสันทยะเมทวีกันทยะปัทกังพาหุหเวรัตนังปยันติปฏิตาพันธนิจะอารามนุขเจตนิอนุสาชยติสตาเนสังโฆละนังเหคาเมตังสมนุมุตตมะเนตังคลาคัมมะสัพพทุกขาปมุจติโยจยังพุทธธรรมะจะสังขจะรัตนังคโตจตาริอริยสัจจานิมสัพปัญญายปัสสติทุกขังสมุปปาทังสุขสะอติกัมมังอริยจัตถาธิกังสุขรูปสัมมินังเอตังโขสมนังเขมังเอตังสมมุตตมังเอตังสรมคัมมะสัพพทุกขาปมุจติ บทสวดที่สิบเจ็ดบทสวดภันเตนะคาถาอนิตังคาระนะปะปังติเกอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่ถึงยะถาติรัมปิมณินันตังอปชิตันตะอนาคตังสิ่งใดที่ล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันไปแล้วสิ่งที่ยังไม่ถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุปนัญญะธรรมธรรมตัสสะปะสะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปตัง ตังวิปภา วิธามะรูหุเยก็บุตรดลใดเห็นแจ้งในธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมเนืองๆให้ทะลุปรุโปร่งเถิดอเชวะกิจจะปมาตะโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรให้เสียวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสลังคเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชใหญ่ผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมัตตปิงอัฏฐละโหมตินตัน ตังเวพันเตนกโลนต โตติสันโตอาชิคเตมุจิมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนแลนั้นว่าผู้มาในราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดที่สิบแปดปัญจีวเทถาคาถาแปลชราธรรมโหหิชรังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไม่ได้พยาธรรมโหหิพยาธิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณังธัมมโหหิมรณังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไม่ได้สัพเพเมปิเยหิปินาเปหินาทโบวินาภโวเราจะละเว้นความเป็นต่างๆคือเราต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งปวงกัมมสมโมมิ กัมสมมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรณาเรามีกรรมเป็นของตัวเองมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริยาสมิกรายานังปวาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสมิเราทำกรรมใดไว้จะเป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือเราต้องรับผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอภิหิอภินหังปัจเจเววิปะหัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทสวดที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุชโนยคาถาทุกขปตาจินิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจิโสภาโหตุสเพปนิโนเอตาเขาจะอมิหิสัมพนังปุญญสัมปทาสัพเพเทวาดุมุทันตุสัพพะปสิทธิยาทานังทันตุสัพพยะสีลังรักขันตุสัพพทาพนาธิลตาโหตุคัสสันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกจนังพลังอรหันตานัตตเตชนะรักขมิเวสัพโส บทสวดที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปณิญคาถาท่านธรรมยังปฏิคาภายโยธนามเสยาเทวตาสันติวิหารวสินีทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทานเนนะพระตุปุชิตาโสทิงกลเตถะมุหามันทะเลเทราจะมัชชาจนากาจะภิกขุสารามิกาธนปฏิอุปสกะคามาจะเทสานิคามาจะอิสลาสนภูตาสุขิตาภวตุเตชลาภุชาเยปิอันทาสัมภวาสังเสชาตาโภปกาติกานิยานิกังธรรมวรังปจิตเตสเพทุกขสะกลนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธรรมทลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมคโวจะทายะจะหิตายะจะอาเหรักันตุสัทธัมมังสเพทิมอาจาริโนทุทิงสัมปานุโมยมะทะเมริวะปเวทิเต บทสวดที่ ยี่สิบเอ็ด บทสวดปณินคาถาแปล ท่านธรรมยังปฏิคาถาโยธานามเส ปุญญานิสาธิกสะยานันนิกตานิเม ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนบุญที่ข้าพเจ้าให้ทำในบัดนี้ เตสัญจาภาคิโนโหตุสตานันตาปมานกา จงแลเป็นแลแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปิตาคุณาวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย คือชนเหล่าใดที่เป็นผู้รักผู้มีคุณมีมารดามีบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ทิตาเมตาวิทันวาอันเยมัชโตวนินม ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายที่เป็นกลางสตานิโลกัสมิงเทภูมาจตุโนยิกาแลมีกันตั้งอยู่ในโลกมีเกิดในภูมิสามและเกิดในภูมิสี่ปัจเจตโลวากาสันสันลันตาภวะภเวมีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตังเยปฏินาเมอนุโมทันตุเตเสียง สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์ทั้งนั้น จงอนุโมทนาเองทานเถิด เยจิมังนะปัชนติเทวาเตสังนิเวทยุง ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มายาทินาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา เพราะเหตุแห่งการอนุโมทนาทั้งหลายคือที่ข้าพเจ้าให้แล้วสัพเพสัตตาสัทธาโหตุอเวราสุชีวิโน ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่ามีเวรจงอยู่เป็นสุขเสมอเถิด เมฆปะทังปะปนตุเจตสาทิตังสุภา และจงถึงทางอันเกษมเถิดจงขอความหวังดีของสัตว์นั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเถิดสาธุ